พรีวิวเกมเจลีกศึกไทยดาร์บี้แฟนบอลเรามิช่าส่งสุภโชคลงสนามดวลชวัฒน์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้แอดก็มาพูดคุยกันก่อนเกมครับที่การแข่งขันเจลีกในวันนี้ถือว่าเป็นศึกไทยดาร์บี้คู่ระหว่างซัปโปโรต้นสังกัดของสุภโชคที่อยู่อันดับ 14 มี 28 แต้มเปิดบ้านรับมือกับเซเรโซโอซาก้าต้นสังกัดของชาววัดซึ่งถือว่าเป็นศึกไทยดาร์บี้นะครับแต่ว่านักเตะไทยจะได้ลงหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันอีกที ซึ่งเรามาดูความพร้อมของซัปโปโรกันก่อนครับที่คุมทัพโดยมิชาเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับซางันโทสุไป1-2 ส่งผลให้แพ้รวด2เกมติดแถมเป็นการพ่ายแพ้คาบ้านทั้งหมดโดยสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงหลังมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียง4คะแนนเท่านั้นแถมยังแข่งมากกว่าวิสเซลโกเบอยู่1นัดที่อยู่อันดับ17ของตาราง ส่วนสุภโชคเนี่ยนัดล่าสุดก็มีโอกาสลงสนามช่วยทีมนะครับซึ่งลงมาในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ 75 เปลี่ยนลงมาแทนที่ของลูคัสเฟอร์นันเดสและวันนี้เองเจ้าเช็คก็บอกนะครับว่าพร้อมมากร่างกายฟิตเต็ม 100% ซึ่งก็น่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ในส่วนของโอกาสในการลงสนามนั้นก็ยังไม่แน่ชัดนะครับเพราะว่าเกมนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่หนักเอาเรื่องเลยถ้ามิชากล้าที่จะส่งลงสนามนั่นก็แปลว่า สุภโชคทำให้มิชาเริ่มเชื่อใจได้แล้วนะครับขณะที่แกนหลักรายอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับพร้อมลงสนามทุกราย สำหรับคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับในวันนี้ ส่วนทางด้านของทีมเยือนครับเซเรโซโอซาก้า เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมา 3-0 ทำให้เสียสถิติไม่แพ้ในลีก 8 เกมทันทีซึ่งอย่างไรก็ตามครับเซเรโซก็ยังตามหลังพื้นที่ท็อป 4 เพียง 3 คะแนนเท่านั้นและก็ยังเหลือเกมตกค้างอยู่ในมือถึง 2 เกมถือว่ายังได้ลุ้นขึ้นไปอยู่ในกลุ่มหัวตารางยังลุ้นที่จะไปแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับส่วนการเจอกันของทั้ง 2 ทีมรวมทุกรายการ พบกันมาทั้งหมด 40 ครั้งซัปโปโรชนะ 13 ครั้งเซเรโซชนะ 20 ครั้ง และเสมอกันทั้งหมด 7 ครั้ง ส่วนผลงานที่พบกันในปีนี้นะครับเมื่อเดือนมีนาคมผลก็ปรากฏว่าเสมอกันไป2-2นะครับเล่นในบ้านของเซเรโซซึ่งถ้าดูจากสถิติเซเรโซดูดีกว่าแน่นอนนะครับโดยสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับซัปโปโรชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนเซเรโซเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ในการเจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นเซเรโซที่ดูดีกว่าครับด้วยผลงานชนะ 3 เสมอ 1 และก็แพ้ 1 ส่วนทางด้านของแฟนบอลซัปโปโรครับก็ออกมาเร้ามิชาอยากให้สุภโชคลงสนามเพราะว่าอดใจรอไม่ไหวครับคืออยากเห็นเต็มๆแล้วคือถ้าได้ลงในนัดนี้ก็โอกาส กับซัปโปโรน่าจะสดใสนะครับสำหรับสุภโชคถ้ามิชากล้าส่งลงสนามซึ่งคอมเมนต์ของแฟนบอลซัปโปโรส่วนใหญ่ครับก็อยากให้สุภโชคลงเล่นเราคนมิชาบ้างบางก็บอกว่ามั่นใจว่าสุภโชคต้องเล่นได้ซึ่งแอดก็ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันพอหอมปากหอมคอนะครับซึ่งเบนแรกเขาก็บอกว่าสุภโชคนั้นเก่งเรื่องทักษะการเลี้ยงบอลและคิดว่ามันค่อนข้างดี ส่วนชนะดูเหมือนจะครองบอลได้ดีกว่า แต่ฉันรู้สึกว่าสุภโชคยิงได้ดีฉันคิดว่าเขาสามารถไปกับสิ่งนี้ได้ มาชนะไปด้วยกัน อีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าฉันมีความรู้สึกว่าใช้สุภโชคจะได้ผล ถ้าเราใช้เขาเป็นเวลานาน ซึ่งถ้ายังอยู่ในอันดับต้นๆของตารางเขาก็จะแสดงศักยภาพที่แท้จริงของเขาออกมาใช่ไหม อีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่ามันยากถ้าไม่มีโคงาชิวะ ซึ่งตัวเขาเองก็จะยากแต่ทีมก็จะยากเหมือนกัน ส่วนซาเวียกับสุภโชคใครควรลงสนามแทน วันนี้น่าจะเป็นซาเวียนะครับ ซึ่งสุภโชคน่าจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริง ตัวสำรองน่าจะมีโอกาสแล้วครับวันนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่า ถ้าอิชิกาวะกลับมาแบบไม่ฟิตควรใช้สุภโชคและคิมกุนฮี เขาสามารถเล่นได้อย่างสบาย และอีกเม้นต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าสุภโชคดูเหมือนจะมีชื่อ และมีโอกาสลงสนาม แต่ชาววัดล่ะ ฉันหวังว่าจะได้อยู่บนมานั่ง แม่คอมเมนต์นี้น่าสนใจครับคือชาววัด ตั้งแต่ย้ายมาเซเรโซไม่มีชื่อลงสนามเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเซเรโซคว้าตัวไปทำไมทั้งที่ชาววัดก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่โดดเด่นมากเท่าไหร่ในทีมชาติไทยนะครับ คือโดดเด่นแหละในช่วงที่ติดทีมชาติไทยล่าสุดเนี่ยเขาถือว่าทำผลงานได้ดีเลย ซึ่งการดึงตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นเซเรโซนะครับที่ตัดสินใจคว้าตัวชาววัดมาไม่ใช่ว่าเป็นพันธมิตรหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรกับ BG นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมชาววัดถึงไม่ได้ลง ก็เข้าใจนะครับว่ากลางเซเรโซเนี่ยแน่นจริงๆ สู้กับกลางฟอนเตเล่ได้แบบสุดมันเลยในการพบกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายลูวันครับ เอาละแต่ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่านักเตะไทยคนไหนจะได้ลงจะเป็นสุภโชคหรือว่าชาววัดถ้าเป็นสุภโชคก็มีแนวโน้มสูงหน่อย แต่ถ้าเป็นชาววัดก็ต้องลุ้นกันยากหน่อยนะครับ ซึ่งสื่อญี่ปุ่นอย่างนิกันสปอร์ตเนี่ยก็ออกมาคาดการณ์รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับในเกมนี้ โดยนิกันสปอร์ตก็คาดการณ์ว่าผู้รักษาประตูเป็นคันโนะส่วนกองหลังก็มีฟุกุมาริ โอกามูระ และก็ทานากะ และก็ทาคามิเนะ ส่วนกองกลางก็มีลูคัส เฟอร์นันเดส โคมาอิ กาเบรียลซาเวีย และกองหน้าก็เป็นชินโจโคโรกิ ส่วนผู้เล่นสำรองครับสื่อญี่ปุ่นก็คาดการณ์ว่าจะมีคาเนโกะ เรียวตาอาโอกิ สุภโชค มิลานดูชิต และก็คิมกุนฮี ซึ่งก็ยังมีรายชื่อของสุภโชคอยู่นะครับ สื่อญี่ปุ่นก็คาดการณ์ว่าเขาน่าจะเป็นผู้เล่นตัวสำรอง และน่าจะมีโอกาสลงสนามในเกมนี้นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันในวันนี้ครับเวลา 17:30 น.คอนซาเลซัปโปโรจะเปิดบ้านพบกับเซเรโซโอซาก้า รอเชียร์รอติดตามกันได้เลยนะครับ เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับเอ็ดก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ